สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีต้นไม้สวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ต้นไม้ที่ผมนำมาวันนี้อยู่ในสกุล Dieffenbachia อยู่ในวง Araceae นะครับ ชื่อของเขาก็คือ Dieffenbachia White Etna นะครับ ชื่อไทยก็คือต้นเทพมงคล หรือต้นมิ่งมหามงคล ถิ่นกำเนิดก็มาจากคอสตาริกานะครับ โคลัมเบียนะครับ อยู่ริมทะเลสาบแคริบเบียน อยู่ในทวีปอเมริกากลางนะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ก็คือใบเป็นรูปไข่นะครับ ปลายใบแหลมมีติ่งนะครับ ปลายใบจะ ชี้ไปทางด้านขวานะครับ ส่วนมาก พื้นใบสีเขียวนะครับ เส้นกระดูกสีเขียวลายขาว แล้วก็มีสีขาวงาช้างกระจายทั่วใบ ขอบใบเป็นคลื่นนะครับ สวยนะครับ นี่ เหมือนศิลปะโมเสกเลยนะครับ สีขาวกระจาย เหมือนพายุฝนก็เหมือนนะครับ สวยนะ เป็นต้นไม้ที่สวยพอสมควร ลำต้นของเขา สีเขียวนะครับ ลำต้นเขียวก้านเขียว เป็นต้นไม้ที่สูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ มีลักษณะใบที่ใหญ่มากๆนะครับ มองมาแต่ไกลนี้โดดเด่นที่สีขาวงาช้างเลยนะครับ สะดุดตา เหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอาคารบ้านเรือน เขาชอบแสงแดดรำไรนะครับ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า องศา นะครับ ระวังเรื่องการรดน้ำให้ดีๆนะครับ เอ่อ เป็นไม้สกุล Dieffenbachia ที่ไม่ค่อยทิ้งใบนะครับ โอกาสทิ้งใบเขาน้อยมากๆ ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ Dieffenbachia White Etna นะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ ชื่อไทยมีประมาณสองชื่อนะครับ บางคนก็เรียกว่าต้นเทพมงคล บางคนก็เรียกว่าต้นมิ่งมหามงคลนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ไม่ไม่ผิดนะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ดีนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ